ชาวลัคนาราศีพิจิกปีนี้เปลี่ยนการผันผวนแปลว่ามันมีขึ้นมีลงมีดีมีร้ายหมุนเวียนสับเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่วันที่สิบสามพฤษภาคมถึงสองตุลาคมปีนี้อย่าประมาท ต้องรอบคอบรัดกุมระวังรอบด้านตรวจสอบอย่างละเอียดยิบ ตั้งแต่วันที่สองตุลาคมถึงที่สองธันวาคมชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์รวยประสบความสำเร็จฟันธงครับ ดวงชะตาท่านที่เกิดลัคนาราศีพิจิกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีแห่งชีวิตที่ผันผวน คุณต้องรู้โหราศาสตร์ ในข้อมูลจากนี้เพื่อวางแผนชีวิตไม่ให้ผิดพลาดดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทแล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้ฟันธงครับ เวลาผมเห็น มุมของดวงดาวแบบนี้ เห็นและกังวลครับแต่อย่าเพิ่งกังวล ในดีมีร้ายในร้ายมีดี นับตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนปีที่แล้ว จนถึงวันที่สิบสองพฤษภาคมปีนี้ แปลว่าเป็นโอกาสยังดีอยู่ยังไม่ผันผวน ยังไม่แปรปรวน มันจะแปรปรวนหลังสิบสามพฤษภาคมไปแล้วเพราะดาวพฤษฎีจะโคจรเข้าเป็นมรณะกับดวงชะตาดูหนึ่งปีแต่ก็มันก็ไม่ได้ร้ายเสียอย่างนั้น เพราะจะมีมุมจังหวะที่ มรณะแล้วก็ไปสู่พระแล้วก็มรณะเขาเรียกสลับสับเปลี่ยนดีร้ายดีร้ายคือไม่ใช่แปลว่ายืดยิงยาวเลยปีหนึ่งไม่ใช่ มีความผันผวน เมื่อเจาะลึกไปในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีพิจิก ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะเห็นได้ว่าเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมของปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วยาวๆมาเนี่ย ดาวเสาร์เนี่ยซึ่งเป็นโทษทุกกรรมวิบากปัญหา ที่ทับซ้อนเล็งเลือนงาน มันจึงแปลว่า มันไม่ใช่ สิ่งที่คุณทำไว้เป็นปัญหาแต่มันเป็นปัญหาที่ทับถมมาเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะก่อให้คุณดีแทบตายคุณจะไปแก้มันเนี่ยมันยากไงต่อให้คุณดีมากไม่ผิดเลยเลยมีความคิดสร้างสรรค์แต่คุณจะขยับขับเคลื่อนมันไปไม่ได้สิ่งนี้มันจะโคจรผ่านพ้นไปในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมมันก็คลายไปแล้ว เพราะฉะนั้นในบริบทของการงานมันมีองค์ประกอบว่าเดือนพฤษภาคมไปแล้ว แม้ว่าจะมีมุมที่เป็นมุมอับแต่ก็เป็นมุมดีในบางประการเป็นสภาพจากการว่างจากแรงกดดัน และประกอบกับดาวพฤษฎีจะอยู่ในมุมมรณะแค่วันที่สิบสามพฤษภาคมถึงหนึ่งตุลาคม พอเข้าวันที่สองตุลาคมดาวพฤหัสบดีจะโคจรจากมุมมรณะกับดวงชะตาเข้าไปเรือนสุภะสุภะแปลว่าเป้าหมายใหม่ความสำเร็จอันใหม่ฟ้าใหม่สิ่งใหม่ ที่ปรากฏเกิดขึ้นในห่วงเวลานั้น จึงแปลว่าเป็นความน่าหวังได้ว่า น่าจะดี หลังวันที่สองตุลาคมจนถึงยี่สิบสองธันวาคม แล้วหลังวันที่ยี่สิบสองเดือนธันวาคมดาวพฤหัสบดีจะย้อนกลับมาเป็นมรณะอีกและอยู่อีกประมาณสักสี่เดือน หลังนั้นก็โคจรเข้าเรือนสุภะอย่างแท้จริงในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าหลังจากเมษาพฤษภาไปโดยประมาณนะ เพราะฉะนั้นจังหวะนั้นก็คือดียาวแล้ว นี่คือความผันผวนไงเพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งป้อมตั้งเป้าเลยว่าต้องไม่ประมาท ในสถานการณ์แบบนี้ผมทำอย่างไรผมจะปรึกษาที่ปรึกษาทางการตลาด ผมจะปรึกษาที่ปรึกษาทางบัญชีปรึกษาทางกฎหมายคุณต้องคิดให้รอบด้านทั้งที่เราตัดสินใจเด็ดขาดได้เราเผด็จการได้อย่าทำมันจะพลาดเราจะคิดผิดครับในห่วงตั้งแต่วันที่สิบสามพฤษภาคมถึงสองตุลาคมปีนี้อย่าประมาท ต้องรอบคอบรัดกุมระวังรอบด้านเกี่ยวกับการงานตรวจสอบอย่างละเอียดยิบอย่าตัดสินใจเซ็นอย่างฉับพลัน อย่าตัดสินใจร่วมอย่ากระโดดจ่ายระวังอันตรายอย่าประมาทเท่านั้นแหละครับ เพราะนั้นงานก็จะเป็นไปแบบนี้แต่พอหลังวันที่สองตุลาคมไปแล้วไปถึงยี่สิบสองธันวาคมดีครับ มันจะมีมุมที่อะไรก็สำเร็จสำเร็จแต่โดยง่ายสำเร็จที่รุ่งโรจน์สำเร็จอันยิ่งใหญ่เป็นโอกาสประโยชน์ที่จะต่อสร้างต่อก่อขยายได้สำเร็จฟันธง เรื่องการเงิน ของชาวลัคนาราศีพิจิกจะเห็นได้ว่า ในห่วงช่วงตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาจนถึงสิบสามพฤษภาคมปีนี้ คุณมีเกณฑ์ได้เงิน มีองค์ประกอบของการร่วมทุนแล้วได้มีกำไรมีโอกาสที่จะมีเงินหมุนสภาพคล่องทางการเงินทั้งเงินจากการงานของเราเองเงินจากการถูก support มีเงินจากการที่คนอื่นไปทำอะไรให้เราแล้วมาให้ประโยชน์เกิดขึ้นแก่เราโดยตรงได้ เห็นไหมครับมันยังเกิดปรากฏชัดเจนตั้งแต่มกราคมจนถึงวันที่สิบสอง สิบสามพฤษภาคมยังดีอยู่ แต่หลังจากวันที่สิบสามพฤษภาคมไปแล้วถึงหนึ่งตุลาคมจังหวะนี้แหละครับดาวการเงินคือดาวพฤหัสบดีจะจรเป็นมรณะเสียเงิน ผิดพลาดในเรื่องการเงิน เสียหายถูกโกงระมัดระวังผู้มิจฉาชีพทุกทาง ประหยัดมัธยัสถ์จ่ายยากรอบคอบระวังอย่าประมาทอย่าฟุ้งเฟ้อจ่ายเร็วเพราะเคยได้เงินเร็ว มันจะไม่เหมือนเดิมในห่วงช่วงจังหวะตรงนี้เพราะฉะนั้นนี่คือการดูดวงแบบปลายเปิด คือไม่รู้พื้นรากเดิมของดวงคุณเพราะคุณที่เกิดในราศีพิจิกทั่วโลกทั่วฟ้าเมืองไทยมีหลากหลายแตกต่างในพื้นดวงชะตาเดิมเหมือนเป็นประดุจภาชนะในแต่ละเรื่องภาชนะเรื่องเงินภาชนะเรื่องงาน ต้องไปดูดวงกับหมอดูส่วนตัวที่เรือนพญาโหราธิบดี วัดเจ้าอามที่เขาดูดวงนำปัจจัยส่วนหนึ่งร่วมสร้างบุญสร้างอาคารปฏิบัติธรรมกับวัดเจ้าอาม แต่ถ้าเกิดดูดวงแบบนี้คือให้เห็นภาพกว้างที่เรียกว่า macro astrology จากประสบการณ์ของผมเพราะเนี่ยเรื่องการเงินก็จะเป็นไปในบริบทดังกล่าวนี้แล้วเมื่อไหร่ดี หลังวันที่สองตุลาคมจนถึงยี่สิบสองธันวาคมคุณที่เกิดราศีพิจิกมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนใหญ่มีโอกาสในงานในโปรเจกต์ในโครงการในการซื้อในการขายในธุรกรรมในการลงทุนต่างๆที่มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ และประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินฟันธงครับ เห็นอะไรหรือยัง ผมขึ้นเป็น headline ว่าอะไร ราศีพิจิกปีนี้ปีแห่งการผันผวนเป็นไงมันผันผวนจริงเห็นไหมมันไม่คงที่มันมีความแปรปรวนเพราะนั้นต้องฟังอย่างมีสติ ต้องแชร์เอาไปไว้เพื่อไว้เตือนสติตัวเองด้วยตลอดทั้งปีนะครับผมขอบอกเลยว่าในวัยห้าสิบกว่าๆของผมเนี่ยเป็นเวลาที่เราต้องไม่ประมาทในในเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินประกันที่เกี่ยวกับเก็บออมมีของโตเกียวมารีนเนี่ยนะครับประกันชีวิตและเป็นการออมเป็นการลงทุนด้วยร่วมๆกันไป เป็นบริษัทประกันบริษัทเดียวคือเขาไม่คิดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการทำประกัน เขาให้กับลูกค้าเขาเอาเงินก้อนของคุณไปบริหารไปลงทุน แล้วเขากำไรมาคืนคุณแต่มันต้องทำประกันยาวอาจจะสิบปีอย่างนี้เป็นต้นเพราะใครที่สนใจ จะทำประกันชีวิตและออมพร้อมการลงทุนก็ติดต่อไปที่โตเกียว บียอนนะครับโดยตามข้อมูล คิว อาร์ Code ข้างล่างนี้นะครับขอบคุณที่มี อุปการะคุณกับผมที่ทำรับทำคลิปนี้ความรักและครอบครัวสำหรับชาวราศีพิจิก ผมบอกมาทุกปีจากประสบการณ์ว่าสามราศี ที่ในชีวิตโหรของผมมักจะเห็นชีวิตคู่ที่มีความแตกแยกคือเลิกลาหย่าร้างเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่าย หรือชีวิตคู่ที่ไม่เป็นปกติ เช่นพ่อทำงานทางแม่ทำงานทางนึงแต่มันไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นความเสียหายแต่ให้เข้าใจว่าชีวิตมันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นหลายคนก็มีทางแก้ในการมีคู่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือหาคู่เป็นพ่อม่ายเสีย นะจะได้มีประสบการณ์มาแก้กรรมวิบากที่จะเกิด ตามประสบการณ์ที่ผมได้เห็นเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจรากชีวิตก่อนเพราะฉะนั้นใครที่เกิดราศีพิจิกที่ยังเป็นโสด คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ที่พอไปได้ ให้เรียนรู้กันเอาเองนะระหว่างวันที่สามสิบเมษายนของปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจนถึงสิบสองพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวะนี้ถ้าเจอเจอเลย แต่งแต่งเลย แต่คุณต้องตัดสินใจเอาเองนะ นี่คือความหมายแต่ถ้าหลังจากนั้นแล้วไม่ใช่แล้วหลังจากสิบสามพฤษภาคมไปแล้ว จงคิดเป็นโสดไปอีกยาวๆถึง ห้าหก ปีเลยเพราะจะรอจังหวะดาวพฤษฎีมาทับ ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว เป็นเกณฑ์ที่จะมีความสุขในห่วงช่วงตั้งแต่สามสิบเมษายนปีที่แล้วจนถึงวันที่สิบสองพฤษภาคมปีนี้จะมีความสุขร่วมกันช่วยสนับสนุนส่งเสริม support ซึ่งกันและกันเป็นจังหวะที่ดีของดวงชะตา แต่หลังจากวันที่สิบสามพฤษภาคมไปแล้ว จนถึงหนึ่งตุลาคมก็ดูแลสุขภาพซึ่งกันและกันเท่านั้นแหละครับคือข้อที่เป็นข้อที่แนะนำ เคล็ดเกร็ดมงคล สำหรับชาวราศีพิจิกในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดข้อแรกเลย อยู่ในศีลห้าให้ครบบริบูรณ์สำหรับชาวพุทธ คุ้มครองป้องกันในชีวิตที่ปีแห่งปีผันผวนเราจะได้ไม่เจอเหตุเพศภัยประการต่อมา ไปสักการะ พระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อระลึกถึงมหากษัตริย์ผู้กู้ชาติพระองค์ท่านมีวิริยะอุตสาหะ มีความกล้าหาญเมื่อเราไปกราบก็ขอพระบารมีว่าข้าพุทธเจ้า มาบูชาสักการะขอน้อมอุทิศกุศลผลบุญถวายแด่ดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและขอพระบารมีให้ข้าพุทธเจ้าไปประกอบกิจในหน้าที่ในความชอบธรรมในศีลในธรรมในสัมมาชีวะจงมีกำลังกายกำลังจิตที่เข้มแข็งเหมือนกับที่พระองค์เคยทรงมี ให้สำเร็จเป็นประโยชน์วิถีที่ข้าพุทธเจ้าได้ดำเนินเนี่ยเป็นไงแล้วก็ไม่เดียวดายแล้ว พระเจ้าตากสินวัดเจ้าอามเนี่ยพระองค์ทรงสร้างวัดวัดเดียวในสมัยกรุงธนบุรีคือวัดเจ้าอาม สร้างอุทิศให้ดวงวิญญาณของพระสนมอาม จึงควรจะได้มีโอกาสไปร่วมทำบุญ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาณวัดเจ้าอามแล้วหารูปหล่อของพระเจ้าตากไว้บูชาเพื่อระลึกตามแนวทางที่ผมได้บอกกล่าวจะได้เป็นมหามงคลโชคมหามงคลชัยและปีนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยมีจังหวะรวย ก็บอกไปแล้วในเรื่องของการเงินตั้งแต่วันที่สองตุลาคมถึงยี่สิบสองธันวาคมของปีนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์รวยประสบความสำเร็จซื้อง่ายขายคล่องเงินทองไหลมาเทมา คุณก็ควรจะมี มงคลแต่โบราณกาล ที่มีความเชื่อถือศรัทธาก็คือเหรียญหลวงพ่อเงินหรือมงคล เคารพระลึกถึงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรพาคนที่รักคนในครอบครัวไปกราบ หลวงพ่อเงินที่วิหารหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร แล้วบูชาเหรียญ จอบเล็กเหรียญขวัญถุงของขวัญรุ่นสร้างบุญมีเงินมีทอง เป็นมงคลที่ระลึก ว่าเราได้ไปร่วมบุญและได้สิ่งนี้เป็นมงคลที่ระลึกมาถ้าเป็นมงคลวัตถุธรรมมงคลวัตถุทานมงคลวัตถุบุญเนี่ยมันเป็นมงคลคุณแก่เราทั้งนั้นแหละครับถ้าบูชาเพราะการร่วมบุญเนี่ยมันจะเป็นทั้งอนุสรณ์สติระลึกบุญ ว่าโบสถ์เนี้ยพ่อเคยไปร่วมบุญสร้างแล้วได้เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกมามันจึงมีทั้งบุญและบารมีในสิ่งที่เราได้บูชาเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ผมเดินทางเส้นทางในศรัทธาจึงนำมาบอกกล่าวให้เป็นแนวทางครับ นี่คือสิ่งที่เป็นมงคลอีกประการหนึ่งชาวลัคนาราศีพิจิกปีนี้เปลี่ยนการผันผวนแปลว่ามันมีขึ้นมีลงมีดีมีร้าย หมุนเวียนสับเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว ควรจะมีปฏิทินโหรบอกเลยว่าวันนี้ เลิกดีเวลาไหน เลิกดีเรื่องอะไร จะไลฟ์สดสำหรับคนอยู่ในสื่อโซเชียล แล้วใช้แพลตฟอร์มของโซเชียลไลฟ์สดเพื่อขายสินค้าและบริการวันนี้ค้าขายดีตอนสองทุ่มเป็นต้นไปวันนี้ค้าขายดีไลฟ์สดตอนประมาณบ่ายสองเป็นต้นไปจะบอกทุกเรื่องราวอย่างละเอียดแบบรายวันเลยครับ ปฏิทินโหรเล่มนี้สำคัญควรมีไว้ประจำตัวประจำตนประจำบ้านครับรับรองว่าให้ประโยชน์กับคุณแน่ๆหาน้ำอบ เป็นสูตรตำรับโบราณของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพงสร้อยสะอางตั้งแต่รัชกาลที่สี่พระองค์คิดสูตรแทนน้ำอบน้ำหอมน้ำปรุงจากฝรั่ง จึงเป็นที่มาของน้ำอบคันธมาศขวดนี้ ผมและคณะศิษย์เพื่อต้องการสืบตำนานมรดกแห่งภูมิปัญญาไทยเอาไว้จึงได้ สืบดูถึงสูตรต่างๆแล้วนำมาอบเทียนล่ำด้วยว่านมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเพื่อเป็นทั้งมงคลของหอม และเป็นทั้งมงคลศักดิ์สิทธิ์ที่ที่มีน้ำพระพุทธมนต์นับพันๆพิธีและน้ำจากจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศผสมอยู่ในขวดน้ำอบคันธมาศนี้ที่คุณจะได้มาผสมน้ำ ล้างหน้าอาบตัวได้ทุกวันหรือผสมน้ำสงน้ำพระช่วงสงกรานต์ได้หมดครับ ก็นี่คือสิ่งที่เป็นมงคลเอาละครับ ทั้งมวลนี้คือเรื่องราวที่เป็นมงคลสำหรับคุณขอขอบคุณ เอส โอ เอส Plus ชุดเติมบุญ ชุดนี้สามารถ ใส่เป็นเครื่องของสังฆทานหรือตักบาตรพระในยามเช้าเพราะหาซื้อไม่ยากครับที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น หรือจะซื้อไว้ประจำบ้านก็ได้นะครับชาวลัคนาราศีพิจิก คุณได้รู้ว่าปีนี้เป็นปีแห่งการผันผวนแห่งดวงชะตาคุณได้รู้ล่วงหน้ารู้ก่อนใคร รู้แบบนี้แล้วไม่ต้องกลัวเพราะคุณจะ มีความไม่ประมาทในชีวิตและรู้จังหวะไหนดีร้ายสุดท้ายจะผ่านไป จังหวะไหนร้ายคุณระวัง รอดจังหวะไหนดีคุณลุย นะสำเร็จ ก็ขอให้คุณโชคดีผ่านพ้นปีนี้เป็นมหามงคลชัยฟันธงครับ